เวลาเราพูดเนี่ย เราเป็นนาย แต่พอพอเราพูดไปแล้วเรา กลายเป็นจำเลย หมายความว่าคำพูดเนี่ย ตอนที่เราพูดเราก็รู้สึกว่า คำพูดเนี่ยเรากลั่นกรองออกมา มันก็ถูกใจเรานะแต่พอ เราพูดไปแล้วเราอาจจะถูกย้อนสอนเอามาเป็นเรื่องเป็นราวก็ได้ ดังนั้นเนี่ยต้อง ต้องระวังนะในเรื่องของคำพูดเนี่ยนะ มีแง่มุมหนึ่งเนี่ยคือว่า เวลาเราพูดแล้วมันมีความ มีความเพลิน ความเพลินจะประกอบอยู่ในในคำพูดของเรา คือมันเป็น บางทีเราพูดเนี่ยมันเป็นพลังของ ความทะยานอยากของเรา ที่เราเปล่งออกมา แต่เมื่อเมื่อเราพูดไปแล้วเนี่ย มันทำให้บางทีเราควบคุมคำพูดของเราไม่ได้ มันทำให้เราเพลิน ผลิตคำพูดออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามความเพลินของเรา ต้องสังเกตดู บางทีเรื่องที่เรา เราพูดเนี่ยเป็นเรื่อง เรื่องที่เราดูแล้วเรามีเหตุผลนะ โดยเฉพาะเราพูดกับเด็กเนี่ย เรามีเหตุผลแต่บางที ต้องระวังถ้าเป็นคำพูด เรื่องราวในอดีตส่วนตัวของเราแล้วเราเล่าให้เขาฟังเนี่ยเขา ก็มีการสำรวจเขาบอกว่า คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาฟังน้อย เขาไม่เข้าใจบริบทของ เหตุการณ์ในสมัยนู้น เขาก็ฟังไปอย่างนั้นแต่เขา เขาอาจจะคิดในใจว่าไม่รู้จะบ่นอะไรให้มาก <laughs> คือเรื่องของยุคสมัย คนต่างวัยอะไรพวกนี้ บางทีเราก็ต้องต้องใช้หลักนี้เขาบอกว่า ให้เราใช้ความสงบเป็นคัมภีรภาพ ทำให้เราดูภูมิฐาน ดูแล้ว เออน่า นับถือ บางทีเป็นอย่างนั้น อันนี้ก็เป็นแง่คิดของของคนที่ที่เขา เขาออกความเห็นมานะอาตมาไม่สรุปละ คือบางทีมันก็ ไม่พูดมันก็ไม่ได้นะ เรามีหน้าที่ในการที่จะต้องสอน เราก็ต้องพูดเราบอกว่าเราเราพูดแล้วก็ไม่ฟังเนี่ยแล้วเราจะสื่อสารกันได้ยังไงใช่ไหม มันต้องพูด พระพุทธเจ้าก็ตรัสกับพระภิกษุว่าพวกเธอไม่ได้อยู่อย่างวัวอย่างควายนะ ไม่พูดกัน แม้กระทั่งไปปฏิบัติธรรมแล้วเสือมาคาบไปก็ยังไม่ได้ถามไถ่กันว่าไปไหนกัน อันนี้มันต้องสื่อสารกัน อาตมาก็เคยนะตอนนั้นไปคัดตัวเพื่อเรียนไปอยู่หนึ่งเดือนก็ปฏิบัติหนึ่งเดือน ที่ธรรมโมลีเขาใหญ่ เขาให้ปิดวาจา พอกลับมาก็มาไหว้เจ้าวาดมาไหว้อาจารย์โกะ ตอนที่เขาหาอาจารย์โกะเราก็พูด อธิบายโอ้โหปิดวาจาดีจังเลยอย่างนั้นอย่างนี้ปฏิบัติดีอย่างนั้นอย่างนี้ อาจารย์โกก็บอกว่าเอออยู่อย่างวัวอย่างควายเลยนะ <laughs> อาจารย์โกเนี่ยแซ่บ คือท่านแม่นในเรื่องของ ของหลักไง คือ ท่านอ่านมา เข้าใจ ของเราเนี่ย เออได้แต่ เราไม่ได้เคยผ่านการอ่านตรงบทตรงนี้ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับเราพระภิกษุ เราเนี่ยต้องมีการสื่อสารกัน แม้ว่าเราจะเป็นผู้สงบแต่ไม่ใช่สงบแบบคนใบ้ ต้องใช้ชีวิตแบบคนปกติ เป็นแง่มุมอีกแง่มุมหนึ่งเกินเกินมาเท่านี้แล้วกัน ครับอาจเจริญพรนะเจริญพร